ฟาติฮาอารยสันเป็นสมาชิกอะโทมี่จากจังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ขึ้นเวทีอย่างนี้จะแบบ ตื่นเต้นนะคะ ค่ะก็ปัจจุบันนะคะดิฉันก็สานต่อธุรกิจเล็กๆของครอบครัวนะคะ อยากจะเล่าเรื่องราวของดิฉันกับอะโทมี่ให้ฟังก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ ดิฉันมีพี่สาวค่ะที่เป็นเจ้าแม่ธุรกิจเครือข่ายนะคะ ทำธุรกิจเครือข่ายมามากกว่าสิบบริษัทในระยะเวลายี่สิบปีค่ะ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จแถมเป็นหนี้หลักล้านเพราะว่าต้องสต็อกสินค้าแล้วก็ ต้องรักษายอดรายเดือน ทำให้ดิฉันมีทัศนคติเชิงลบกับธุรกิจเครือข่ายมาโดยตลอดค่ะ สิงหาคมปีที่แล้วค่ะช่วงที่โควิดระบาดหนักนะคะ พี่สาวของดิฉันก็ได้แนะนำ อะโทมี่ Colorful วิตามินซีให้กับดิฉันหลังจากที่ได้ลองผลิตภัณฑ์แล้วนะคะก็รู้สึกประทับใจค่ะแล้วพอดูข้างกล่องเห็นตราสัญลักษณ์ฮาลาลก็เลยรู้สึกมั่นใจ ในผลิตภัณฑ์อะโทมี่นะคะ ก็เลยถามพี่สาวว่าราคาเท่าไหร่คะ พอพี่สาวบอกราคาเท่านั้นแหละค่ะขอสมัครสมาชิกทันทีเลยค่ะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พี่ขอให้สมัครหลายครั้งแล้วแต่ดิฉันก็ปฏิเสธมาโดยตลอดเพราะไม่อยากให้พี่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายอีกแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะวิตามินซีเป็นที่ต้องการของตลาดมากดิฉันก็เลยแนะนำวิตามินซีอะโทมี่ให้กับเพื่อนๆได้รับประทานแล้วเกิดคำถามกับตัวเองว่า นี่ฉันกำลังทำธุรกิจเครือข่ายอยู่ใช่ไหม ดิฉันเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากค่ะเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะ การทำธุรกิจมันจะต้องไม่ขัดแย้งนะคะกับวิถีชีวิตและก็ตัวตนของดิฉันดิฉันก็เลยศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทอะโทมี่ค่ะ แต่แล้วสิ่งที่พบค่ะ บริษัทที่มีคุณธรรมและให้ความสำคัญของความเป็นมนุษย์มันมีอยู่จริงๆค่ะ อะโทมี่ มีความเป็นธรรมกับผู้บริโภค โดยที่ไม่มีค่าสมัครสมาชิกและไม่ต้องรักษายอดรายเดือนทำให้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายโดยที่ไม่จำเป็น อนอกจากนี้อะโทมี่ยังมีการรับประกันสินค้าหากไม่พอใจสามารถคืนเงินได้ภายในสามสิบวันซึ่งดิฉันก็เป็นหนึ่งในเคสนั้นนะคะแล้วทางอะโทมี่ประเทศไทยก็มีความรับผิดชอบที่ดีๆมากเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะในผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ในหลายๆในหลายๆหมวดหมู่ค่ะมีตราสัญลักษณ์ฮาลาลเพื่อเป็นข้อบ่งชี้ว่าพี่น้องมุสลิมสามารถรับประทานได้มันทำให้ดิฉันยิ่งรู้สึกอุ่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ อะโทมี่ยังเป็นบริษัทที่ให้ความเสมอภาคและยุติธรรมกับนักธุรกิจทุกระดับชั้นค่ะ ธุรกิจเครือข่ายในอดีตนะคะ มันเหมือนกับการที่เราทำงานเพื่อคนข้างบนค่ะ คนข้างบนจะมีรายได้มากมาย ส่วนลดสิทธิพิเศษต่างๆ ในขณะที่คนข้างล่างค่ะ มีรายได้น้อย ซึ่งอะโทมี่แตกต่างค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ระดับชั้นที่เท่าไหร่ คุณได้ราคาสินค้าที่เท่ากัน มูลค่าคะแนนต่อบาทเท่ากัน พี วี เท่ากัน นี่คือความเสมอภาคของธุรกิจอะโทมี่ค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนค่ะ อะโทมี่มีความเสมอภาค ไม่ว่าคุณจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ รายได้สูงสุดต่อวันคือไม่เกินบวกลบ สี่หมื่น บาท เท่ากันหมดค่ะ นอกจากนี้นะคะ สมาชิกค่ะ รายได้ของการทำธุรกิจค่ะ มาจากการบริหารทีมฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของทุกคนนะคะ ใครที่ขยันกว่าคะแนนก็จะได้มากกว่า ซึ่งจะต่างจากคนที่มาทีหลังอาจจะยังไม่มีคะแนนนะคะ ดังนั้นค่ะ อะโทมี่เป็นธุรกิจที่ ปฏิวัติอุตสาหกรรมเครือข่ายจริงๆค่ะ แล้วทำให้ดิฉันรู้สึกไม่ลังเลที่จะทำงานกับธุรกิจนี้ ก็เลยบอกพี่สาวว่า ตัดสินใจค่ะ ที่จะร่วมธุรกิจนี้จริงๆ และเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ พี่สาวของดิฉันก็ได้รับตำแหน่ง Sales Master ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พี่สาวก็ได้ส่งคลิปชีวิตที่สมดุลและ Life Scenario มาให้ดิฉัน มันทำให้หัวใจดิฉันยิ่งพองโตมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะโทมี่เป็นธุรกิจให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณ ไม่ใช่มองมองแค่ทางโลกอย่างเดียวนะคะ ทางธรรมก็ทำด้วยนะคะ ค่ะสำหรับ Life Scenario ของดิฉันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการหาเงินให้มากพอ เพื่อให้คุณแม่ได้เกษียณค่ะ โดยดิฉันจะต้องมีเงิน หนึ่งแสน บาทต่อเดือน เพื่อดูแลคุณแม่แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้หลานๆค่ะ ส่วนเป้าหมายในการทำธุรกิจอะโทมี่นะคะ ดิฉันเป็นอะโทมี่แบบพาร์ทไทม์นะคะ แล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจนี้ค่ะ ดิฉันเองยังจะต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนโดยเฉพาะการทำแปดคอให้ได้ ดิฉันจะต้องเป็น Diamond Master ให้ได้ แล้วก็มีเงินเดือนเดือนละ หนึ่งแสน บาทในมิถุนายนปีหน้าค่ะ อะโทมี่ไม่ใช่แค่ธุรกิจนะคะ แต่อะโทมี่คือวิถีชีวิตค่ะ และ Life Scenario นะคะ เป็นสิ่งที่เราเขียนขึ้น เพื่อตัวเราเองค่ะ และติดตามความฝันของเราเองค่ะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่วมกันเขียน Life Scenario ตั้งเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน และเชื่อว่าฉันทำได้ และมันจะสำเร็จเหมือนทุกท่านที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณเปรี้ยวนะครับเป็นเรื่องราว